สวัสดีค่ะ มากินขนมเส้นน้ำยาป่านำกันค่ะแซ่บแซ่บเด้อค่ะ น้ำยาป่านะคะ นี่ถั่วเด้อถั่ว อันนี้ก็กระหล่ำปีนะคะกระหล่ำปี มา ไม่ได้กินโดนแล้วเด้น้ำยาป่านี่เฮ็ดเองเด้อค่ะ ใส่ลูกชิ้นเนาะใส่ลูกชิ้นเยาวราช ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นย่างดีเด้อค่ะ มากินขนมจีนกันนะคะ อร่อยนะคะ ขนมจีนน้ำยาป่า รสแซ่บ ใส่ลูกชิ้นปลาพร้อม มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาแซ่บนำกันค่ะ น้ำยาป่านะคะ คนอีสานมากินเส้นค่ะ
เอ้านอน ไม่ปิด
อะไร
นึกว่าไม่ปิดประตูปิด
อ๋อ มากินน้ำยาป่าด้วยกันเด้อแซ่บ
เฮ้ย เปิดอะไรไว้ทำไมวะ ปิด
ไม่ได้กินน้ำยาป่าโดนแล้วพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อค่ะแซ่บๆ ใส่ลูกชิ้นปลาเยาวราชอร่อยอร่อย
คนละคำมันนอนคนละกล้องเลยนะ
หืม
เหนียวนอนในกล้อง
ลูกชิ้น
ไอ้เอทีเอ็มต้องตั้งมาไว้เลยนะ
กะหล่ำปีซอย ถั่วฝักยาวซอย คนอีสานมากินขนมเส้นค่ะ กะหล่ำปี
เบื่อจริง เบื่อลูกสาวป่าเนี่ย
ตับอะไร
เปลี่ยนให้มันขาดขาดตูด เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เผื่อก็ตัวมะพร้าวอายเขา
ถั่วฝักยาว กะหล่ำปีซอย เมนูขนมเส้นน้ำยาป่า คนอีสานมากินน้ำยาป่าค่ะ แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เบิดแล้ว หมดแล้วอร่อย บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ